อยากได้แม่บ้านที่เลี้ยงเด็กได้ในคนเดียวกัน ที่นี่คือคำตอบ บริษัทจัดหางานนาซ่าลาดพร้าว สี่สิบแปด หากคุณกำลังมองหาคนที่ดูแลงานบ้านและดูแลลูกได้ในคนเดียว คลิปนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เพราะเราเข้าใจดีว่าครอบครัวยุคใหม่ ต้องการความสะดวกปลอดภัยและคุ้มค่าในเวลาเดียวกัน วันนี้เราขอแนะนำการบริการจากบริษัทจัดหางานนาซ่าลาดพร้าว สี่สิบแปด ที่พร้อมตอบโจทย์คุณทุกข้อเลย ทำไมเราควรเลือกแม่บ้านที่ดูแลเด็กได้ ในสถานการณ์ที่พ่อแม่ต้องออกไปทำงานนอกบ้านตลอดทั้งวัน การที่เราได้คนมาช่วยรับผิดชอบเรื่องบ้านและเรื่องเด็กในคนเดียวกัน จะลดภาระและความยุ่งยากในหลาย ๆ ด้านไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ไม่ต้องจ้างทั้งแม่บ้านและพี่เลี้ยง สอง ลูกมีคนดูแลใกล้ชิดตลอดทั้งวัน สาม ลดความเสี่ยงในการเปลี่ยนคนดูแลบ่อย สี่ ประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย สิ่งที่ควรรู้ในการจ้างแม่บ้านที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กได้ภายในตัว คือ หนึ่ง ต้องมีประสบการณ์ทั้งงานบ้านและการเลี้ยงเด็ก เช่น การเตรียมอาหารเด็ก การเล่นกับเด็กอย่างเหมาะสมตามวัย หรือพาเด็กเข้านอน สอง ต้องรักเด็กจริงไม่ใช่แค่ทำได้ ความเอาใจใส่และอารมณ์ที่มั่นคงของพี่เลี้ยง ส่งผลต่อพัฒนาการของเด็กโดยตรง สาม มีการอบรมและผ่านการตรวจสอบจากบริษัทมืออาชีพ เพื่อมั่นใจว่าคนที่คุณจ้าง มีความรู้ มีคุณธรรม และปลอดภัยกับครอบครัวคุณ เราขอแนะนำบริการจัดหาแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยง จากบริษัทจัดหางานนาซ่าลาดพร้าว สี่สิบแปด นาซ่าลาดพร้าว สี่สิบแปด คือผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดหาแม่บ้าน ที่พร้อมดูแลบ้านและเด็กในคนเดียวกัน โดยทางบริษัทเน้นคัดคนงานที่มีประสบการณ์จริงเฉพาะด้าน เพื่อให้คุณมั่นใจได้ว่า หนึ่ง งานบ้านจะได้รับการดูแลอย่างมืออาชีพ สอง ลูกน้อยจะได้รับความรัก ความเอาใจใส่และการดูแลที่ถูกต้อง สาม คนงานมีการตรวจสอบประวัติ และมีเอกสารที่ถูกต้อง สี่ มีบริการเปลี่ยนแม่บ้านหากไม่พอใจในระยะเวลาที่กำหนด และบริการอื่นๆจากนาซ่าลาดพร้าว สี่สิบแปด มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย นอกจากแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงเด็กแล้ว เรายังมีบริการ หนึ่ง คนดูแลผู้สูงอายุ มีทั้งแบบประจำและไปเช้าเย็นกลับ สอง แม่บ้านทำความสะอาดแบบรายเดือน หรือแบบเหมาระยะยาว สาม กรรมกรทั่วไป เช่น ก่อสร้าง โรงงาน ร้านอาหาร เป็นต้น ทำไมเราต้องเลือกแม่บ้านจากบริษัทจัดหางานนาซ่าลาดพร้าว สี่สิบแปด เพราะเรารู้บ้านคือพื้นที่ที่สำคัญที่สุดสำหรับครอบครัว การมีคนที่ไว้ใจได้ดูแลบ้านและลูกของคุณ คือภารกิจที่เราใส่ใจทุกขั้นตอน นี่คือเหตุผลที่ลูกค้ากลับมาใช้บริการซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง นายจ้างสามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามด้านข้างนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ